สวัสดีค่ะพบกับป้าฐาปนี ชาแนล นะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาทำ อาหารเจนะคะ วันนี้แกงส้มเจ แกงส้มสายบัวนะคะ แกงส้มสายบัวกับ มะม่วงเบา มาค่ะป้าถาตั้งน้ำร้อนไปแล้วนะคะ เดือดแล้วด้วย เรามาใส่พริกกันเลยนะคะ น้ำพริกแกงส้มเจนะคะทุกคน วันนี้วันพระนะคะ แล้วก็จะทำอาหารเจนะคะ พริกแกงส้มเจนี่เขาจะใส่พริกเม็ดใหญ่ มันจะไม่อ่า ไม่เผ็ด เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักตามได้เลย อุ้ย บี้พริกให้แตกก่อนนะคะทุกคน ตำกระชายไม่ไม่ไม่ละเอียดตำหยาบหยาบ <laughs> เสียงเข้าไหมเนาะ ขำมันได้แรงมากอะ แต่เรา ไม่อัดไม่เอาคลิปไปก็เดี๋ยวไม่ได้ เดือดแล้วค่ะ ใส่ไปเลยนะคะใส่มะม่วงเบานะคะ นี่ค่ะ สายบัวนะคะทุกคน วันนี้เราก็ ทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้วันพระ เรางดเนื้อสัตว์ แต่บ้านป้าถาชอบนะชอบกินอ่า ชอบกินผัก ป้าถาใส่เกลือชมพูเลยนะคะ เพราะว่าม่วงเบามันจะเปรี้ยวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยเติมทีหลัง ต้องการยังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังอีกทีหนึ่ง เป็นอะไรที่ชอบกินมาก สายบัวเห็นไม่ได้เห็นจะต้องซื้อ มันหากินยาก ไม่ค่อยมีขาย แล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ เราให้เขาเดือดก่อน เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องชิมก่อน เพราะว่าใส่มะม่วงลงไป เปรี้ยวได้แล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวนะทุกคน ใส่ซอส ใส่ซอสเลย ซีอิ๊วขาวด้วย แล้วก็ใส่เกลือลงไป ยังไม่เปรี้ยว ยังไม่เค็ม เพราะว่าเกลือชมพูเขาจะไม่ค่อยเค็มนะคะ ไม่เหมือนเกลือธรรมดา เกลือขาว แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ พอสุกแล้วมะม่วงเกือบไม่เห็นเลย เหลือชิ้นแค่นี้มะม่วง เอาน้ำตาลตัดมันเอมะม่วงเพราะมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเบา อืมอร่อยอร่อย โอเคแล้ว เพราะว่าเราใส่มะม่วงเป็นเป็นมะม่วงเบาไง เราไม่ต้องใส่น้ำเอ ไม่ต้องใส่ มะขาม ป้าถาหั่นชิ้นเล็ก มะม่วงหายหมดเลย เคี่ยวเขาแป๊บหนึ่งนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลออก เห็นพริกแดงๆนี้พริกเจจะไม่ไม่เผ็ดนะพริกเจ โอเค วันนี้วันพระนะคะ ป้าถาก็ทำอาหารเจเนาะ เพราะที่บ้านป้าถาจะกินเจกันทุกวันพระนะคะทุกคน แกงส้มบ้านๆของป้าถาอร่อยๆนะคะทุกคน ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเข้ารับที่มารับชมป้าถานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกับป้าถาในคลิปต่อไปนะคะ แกงส้มป้าถาก็เสร็จแล้วนะคะ สายบัวใส่มะม่วงนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ